สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghost Story Channel เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวต่อจาก EP ที่แล้ว เอาล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับฟังธี่หยด EP ที่ 6 พร้อมกันนะครับ ต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว ลุงยักษ์ได้ด่าสบถถึงหญิงชราคนนั้น หลังจากนั้นทุกคนก็รีบขึ้นรถอีกคันที่เป็นรถของญาติ ฟ้าก็เริ่มมืด แล้วลุงพุธก็ถอนหายใจเบาๆ ขับรถระวังระวังด้วยนะ ดูทางให้ดี ลุงยักษ์ก็ขับ ไม่ช้าไม่เร็ว หันซ้าย หันขวาตลอด แล้วก็ชำเลืองดูกระจกหลังเป็นระยะระยะ ทางที่รถวิ่งผ่าน ก็แทบจะมองไม่เห็นอะไร คนที่นั่งหลังกระบะ ถึงไม่โดนฝุ่นเต็มๆ แต่ก็ต้องหาผ้ามาปิดตา ขับรถออกจากบ้านญาติได้สักพัก ท้องฟ้าก็เริ่มมืด ฝุ่นสีแดงจากถนนลูกรัง มองเห็นเป็นสีขาวฟุ้งไปแทน ลุงยักษ์ขับไปตามทาง ด้านหน้ารถ แม่เห็นลุงยักษ์พูดกับลุงพุธอยู่บ้างเป็นบางครั้ง คุณยายก็ลูบหัวน้าแย้มที่หลับอยู่ ส่วนกระบะด้านหลัง ลุงยอดก็คุยกับหมอยาเบาๆว่า ปกติไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้ แต่ในคืนที่เจอเงาของคนใส่เสื้อสีดำตอนกลางคืนวันนั้น หลอนมาก ไม่คิดว่าจะมีอยู่จริง ก็ไม่รู้ว่า ไปแล้วเจอคนโดนยิงนอนอยู่ หรือว่าไม่เจออะไรเลย แบบไหนน่ากลัวกว่ากัน หมอยาก็บอก คงถึงคราวซวยจริงๆ เจอทั้งหญิงแก่คนนั้น กับอีกคนพร้อมกัน หมอยานิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วบอกว่า หรือว่าจะเป็นคนเดียวกัน แม่ก็บอกหมอยาว่า ผู้หญิงชุดดำคนนั้น ที่อยู่ในคืนนั้น ต้องเป็นคนเดียวกันกับที่เจอวันนั้นแน่ๆ แล้วแม่ก็เล่าให้หมอยาฟังอีกคน ว่าไปเจออะไรมา หมอยาก็บอกว่า คงไม่ใช่หรอกมั้ง วันนั้นที่เจอ เป็นชาวบ้านแถวนั้นหรือเปล่า เห็นมีคนไปแก้บน ใต้ต้นไม้นั้นเยอะนะ ตอนนั้นคุณแม่ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอตอนหลังรู้ว่าผู้ใหญ่เขาแค่พูดเพื่อไม่อยากให้แม่กลัว รอบข้างก็มืดหมดแล้ว ไฟจากบ้านคน ก็นานมากกว่าจะเห็นเป็นริมๆสักดวง แม่ก่อขอบกระบะ มองผ่านห้องคนขับ ไปทางกระจกหน้า ระหว่างนั้น ก็สะดุ้ง เพราะไฟหน้ารถ ส่องไปเจอเงาเงาหนึ่ง ยืนอยู่ข้างทาง แม่ก็เงียบ คิดว่าคงเป็นชาวบ้านแถวนั้น เพิ่งกลับจากไร่ แต่พอรถ แล่นไปได้ครู่เดียว แม่ก็เห็น มีคนยืนอยู่ข้างทางอีก แม่เข้าไปจับเข่าลุงยอด ลุงยอดบอก ให้ไปนั่งที่เดิม ฝุ่นมันเยอะ แต่แม่ที่ดูตื่นๆแล้วบอกว่า เมื่อกี้ เห็นคนยืนอยู่ข้างทาง พี่เห็นไหม ลุงยอด ก็เหลือบไปมองหมอยาแวบหนึ่ง แล้วบอกว่า ตาฝาดมั้ง กลัวผีขึ้นสมองแล้ว แต่แม่ก็บอกว่า เห็น2 ครั้งแล้วนะ หมอยาก็บอกว่า ไม่มีอะไร แล้วก็บอกแม่ ให้นั่งหลับไปเลย อีกนาน กว่าจะเข้าตัวจังหวัดได้ แม่ก็ไม่กล้ามอง ไปทางหน้ารถอีก หันมานั่งจ้องหน้าลุงยอดกับหมอยาแทน แล้วแม่ก็เห็นว่าลุงยอด ทำตาโต รีบก้มหน้า แล้วลุงยอด ก็กระซิบไปทางหมอยาว่า เห็นจริงๆด้วยว่าลุง ส่วนหมอยา ก็หันซ้าย หันขวา แล้วทำเสียง อย่าไปทัก เห็นอะไรแปลกๆก็อย่าทัก ไม่ต้องไปสนใจ ร้องเพลงอะไรก็ได้ ลุงยอดกระซิบถามว่า แล้วไอ้คนขับไม่เห็นเหรอ หมอยาบอกว่า คนขับมันใจนักเลง ไม่ค่อยกลัวอะไร จิตมันแข็ง ถ้าของไม่แรงมาก มันก็ไม่เห็นอะไรหรอก ก็อย่างที่คนไม่เคยเห็น มันก็ไม่เคยพบ เคยเจอสักที ส่วนไอ้พวกที่เห็น ก็เจออยู่นั่นละ จริงๆ พวกเองก็ไม่ได้ขวัญอ่อนนะ แต่พอมาเจอเรื่องแบบนี้ นั่นละ จิตใจเลยไม่ค่อยมั่นคง เห็นอะไร ก็หลอนหูหลอนตาไปหมด หมอยาพูดจบ แม่ถามคำเดียว แล้วลุงล่ะ เห็นไหม หมอยานิ่งๆ ไม่ตอบอะไร ผ่านไปสักชั่วโมง ลุงยอดก็ยังลอกแลก ฮัมเพลงไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็ไม่มองไปข้างทางอีกเลย ผ่านทางโค้ง รถเลี้ยวไปเจอวัด จุดๆๆ ทางขวามือ ลุงยอดก็บอกว่า ถึงตรงนี้ อีกสักครึ่งชั่วโมง ก็ออกถนนใหญ่แล้ว แม่ก็โล่งอก ผ่านวัดไป เป็นไร่อ้อยทั้งสองข้างทาง ยาวเหยียด ต้นอ้อยสูง ถนนก็เลี้ยวไปมา ไม่มีบ้านคน ไม่เห็นแสงไฟเลย แล้วจู่ๆ ก็มีเสียงดัง ปรึบ ดังจากข้างรถ เหมือนมีคนเอาอะไรมาปาใส่รถ ทั้งสามคนที่นั่งด้านหลัง ก็มองหน้ากันนิ่ง ผ่านไปสักพัก ก็มีเสียงดัง ปรึบ มาจากอีกข้าง ลุงยักษ์ก็เลยชะโงกหน้ามาถามว่าเล่นอะไรกัน ลุงยอดก็บอกว่าเปล่า ไม่ได้ทำอะไรเลย ลุงยักษ์ก็หันไปขับรถต่อ แต่แม่เห็นลุงยอดนั่งแทะเล็บ แล้วส่วนหมอยาก็ดูกระสับกระส่าย ขับรถไปตามทางได้สักพัก เจอทางโค้ง 2-3 โค้ง รถก็เลี้ยว แล้วทุกคนในรถก็นิ่งกันหมด ไม่เว้นแม้แต่ลุงยักษ์ที่ทำหน้าเลิ่กลั่ก เพราะทางขวามือเป็นวัดจุดๆๆวัดนั้นวัดเดิม ลุงยอดที่เห็นก็ชะโงกหน้าไปคุยกับลุงยักษ์ว่า หลงทางหรือไง ขับรถวนมาที่เดิมเนี่ย ลุงยักษ์ก็บอกว่า ไม่รู้ว่ะ แต่มันจะหลงได้ไงวะ ไม่มีทางแยกเลยนะ ตรงอย่างเดียว ปกติเข้าเมืองก็ขับเส้นนี้ตลอด แล้วลุงยักษ์ก็ชะลอรถ แต่แม่เห็นลุงพุธโบกมือไม่ให้หยุด ลุงยักษ์คุยกับลุงพุธคู่หนึ่ง ลุงยักษ์ก็ตะโกนมาด้านหลังว่า เฮ้ย ลุงพุธบอกว่า ถ้าเห็นหรือได้ยินอะไร ก็อย่าไปทักกันนะ ลุงยอดก็เลยพูดสวนกลับไปว่า ก็เมื่อกี้นั่นแหละทัก แต่ก็น่าแปลก ขับรถฝ่าเข้าดงอ้อยเหมือนเดิม เส้นทางเดิม วิ่งไปได้สักพัก ก็วิ่งมาตัดถนนใหญ่ ท่ามกลางความโล่งใจปนสงสัย แม้จะเป็นถนนใหญ่ แต่เวลาทุ่มกว่า2 ทุ่มก็เงียบไม่ต่างกัน แต่ดีตรงที่ยังมีไฟจากข้างทางทำให้บรรยากาศไม่อึมครึมมาก พอขึ้นถนนใหญ่ได้ ลุงยักษ์ก็จัดเต็ม เหยียบด้วยความเร็ว แต่แม่ก็เห็นลุงพุธเหมือนบอกว่าอย่าเร็วมาก ขับรถได้อีกสักพัก เป็นช่วงถนนที่ไม่มีแสงไฟ ถนนด้านหน้าก็มืดไปหมด ลุงยักษ์ขับรถตรงไป อยู่ๆก็มีไฟสูงเปิดมาใส่หน้ารถอย่างกระชั้นชิด ลุงยักษ์ก็หักหลบได้แบบหวุดหวิด แล้วก็ได้ยินเสียงด่า ตามหลังไปว่า แม่งเอ้ย ขับรถภาษาอะไร ไม่เปิดไฟวะ หมอยา ก็บอกกลับว่า อีนี่มันเล่นไม่เลิก ขับรถมาได้สักพักหนึ่ง ก็ได้ผ่านศาลเจ้าพ่อจุดๆๆแม่และทุกคนในรถ ก็ยกมือไหว้ แม่อธิษฐานว่า ขอให้น้าแย้ม หายป่วยด้วยเถิด จะเอาผลไม้มาถวาย หลังจากนั้น จะด้วยเหตุผลบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่ทราบ รถก็ ขับผ่านไปจนถึงตัวจังหวัด แบบไม่มีเหตุการณ์อะไรเลย แม่เห็นยายพนมมือตลอดทาง และลูบหัวน้าแย้มไม่หยุด ประมาณ 2 ทุ่มเศษๆก็ถึงจุดหมาย เป็นโรงพยาบาล ประจำจังหวัด ที่ถือว่าดีสุด เมื่อ 30-40 ปีก่อน ชื่อของโรงพยาบาล ตั้งตามชื่อของคนใหญ่คนโต ก่อนที่แม่จะเกิดเสียอีก มีบุรุษพยาบาล มารับตัวน้าแย้ม ก็แปลก ที่สามารถอุ้มขึ้นรถเข็นได้ง่ายๆ จนลุงยักษ์กับลุงยอด มองหน้ากันแบบงงๆ ลุงยักษ์ ก็หยิบบุหรี่มาสูบ เพื่อแก้เครียด คงคิดว่า เจอเรื่องแปลกๆมาเยอะ จนไม่อยากตกใจอีกแล้ว แล้วทุกคน ก็เดินตามกัน เข้าไปในตัวอาคาร หมอยากับลุงพุธ เดินอยู่หลังสุด แม่ได้ยินเสียงคุยกันประมาณว่า โชคดีนะ ที่มาทันเวลา แต่ลุงพุธยิ้มยิ้ม ไม่ตอบอะไร หลังจากผ่านขั้นตอนการตรวจเบื้องต้น น้าแย้ม ก็ถูกแยกไปตรวจร่างกายต่อ ราว 3 ทุ่มกว่า ก็ย้ายมารวมกันที่ห้องของผู้ป่วย อาการน้าแย้ม ดูแปลก จนพยาบาลก็งง เพราะดูไม่เหมือนคนป่วย มีแค่บางครั้ง ที่บ่นเบาๆว่า เจ็บท้อง ยายก็คอยปลอบว่า ไม่เป็นอะไรแล้ว หมอตรวจแล้ว พรุ่งนี้ มะรืน ก็กลับบ้านได้แล้ว ระหว่างที่พยาบาล ตรวจ และสอบถามอาการ ลุงพุธ ซึ่งยืนอยู่ข้างๆเตียง ก็บอกว่า เดี๋ยวจะลงไปไหว้ศาลพระภูมิด้านล่างสักหน่อย พอลุงพุธออกไป ลุงยักษ์ ก็เดินออกไปบ้าง บอกว่า จะไปสูบบุหรี่ข้างนอกสักมวน ถ้าหมอมาให้รีบไปตามแล้วกัน ลุงยอดกับหมอยา จึงตามออกไปด้วย เหลือแม่ คุณยาย พยาบาล และน้าแย้ม ที่นอนอยู่ ผ่านไปสักพัก พยาบาลก็เดินออกไปจากห้อง สวนกับลุงยอดที่เดินเข้ามา ลุงยอด ถามยายว่า พยาบาลว่าไงบ้าง ยายก็เล่าว่า พยาบาลก็ถามนู่นนี่นั่น ก็ยังไม่สรุป ว่าแย้มเป็นอะไร คิดว่า เป็นไส้ติ่งอักเสบหรือเปล่า แล้วลุงยอด ก็หันมาบอกแม่ว่า พี่ยักษ์เรียก ยืนรออยู่ตรงระเบียงด้านนอก แม่ก็เดินออกไป ทิ้งให้ลุงยอด อยู่เป็นเพื่อน กับคุณยาย แม่เดิน เปิดประตู มาตรงระเบียง ลมพัดเย็นมากเห็นลุงยักษ์ ยืนม้วนใบจากอยู่ สงสัยบุหรี่จะหมด ส่วนหมอยา ก็กำลัง สูบยาเส้นอยู่ข้างๆ ลุงยักษ์ จุดไฟที่ใบยา สูบเข้าครั้งหนึ่ง แล้วพ่นควันออกมา แล้วถามแม่ว่า เล่าให้ฟังหน่อยสิ วันนั้น ไปเจออะไรกันมา เล่าให้ละเอียดนะ เอาละครับ ก็จบไปแล้วสำหรับธี่หยด EP ที่ 6 EP ต่อไปจะเป็นยังไง ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาละครับ ก่อนจากกันไป ขอให้ทุกท่าน โชคดี สวัส ดีคร บ